เลขร้อยมาลัยงวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่น 3 4 9 0 เลขชุด 2 ตัว 31 34 35 37 91 94 95 97 ชุด 3 ตัว 031 237 491 397 หวยล็อต งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่น 3 7 9 เลขเด่นในตาราง 2 8 3 0 4 ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม เลขเด่น 6 1 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นในตารางหวยล็อตจัดเป็นชุด 2 ตัว 23 24 28 20 34 38 30 48 40 80 ฝันเป็นจริง งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่น 7 3 เลขชุด 2 ตัว 72 74 75 78 32 35 37 38